สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่เต็นท์รถออสทีทีออโต้นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถด้านหลังนะครับเป็นรถฮุนไดนะครับผมเป็นรถตู้นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะครับเครื่อง สองพัน นะครับผม อ่าเกียร์ ออโต้นะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวให้ดูรอบคันนะครับแล้วภายในนะครับผม สำหรับลูกค้าที่มองหารถคันนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถตู้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผม เอาไว้ใช้งานนะครับไว้เดินทางนะครับท่องเที่ยวนะครับไปทำบุญนะครับผมเดินทางไกลบ่อยๆนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ อ่าคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมอันนี้พามาดูรอบคันนะครับ รถไม่เคยอุบัติเหตุไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม รถเดิมมือเดียวป้ายแดงนะครับ แม็กไซแม็กของฟอร์ดนะครับ พอดีลูกค้าเขาชอบนะครับขอบยี่สิบอ่าขอบสิบแปดนะครับ ตัวนี้ ยางใหม่นะครับยางปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผม ช่วงล่างดีนะครับนิ่มนะครับ เรามาชมรอบคันสีเดิมนะครับผม ไม่เคยทำสีนะครับยังไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับรับประกันให้นะครับ คันนี้นะครับ ใครที่มองหานะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับก็ เข้ามาทดลองขับได้นะครับ อยากชมรถจริงนะครับไม่สะดวกมาที่เต็นท์นะครับลูกค้าอยู่ใน ละแวกใกล้เคียงนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับ เรามีบริการทดลองขับถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับผม ครับผมไปชมภายในตัวรถกันนะครับ สำหรับ รถตู้เจ็ดที่นั่งฮุนไดนะครับ ภายในเป็นสีครีมนะครับผม ใครที่มองหานะครับไว้ใช้งานนะครับ เป็นครอบครัวนะครับก็ เดินทางไกลสะดวกสบายนะครับช่วงล่างดีนะครับแน่นนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับก็มีครบนะครับ สมรรถนะเทียบเท่าอาผาดนะครับ แต่ราคาไม่แรงเหมือนอาผาดนะครับผมก็เป็นรถทางเลือกนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเราก็พามาแนะนำกันนะครับ รถสวยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้อีกทีนึงนะครับผมแว็กทั้งภายในภายนอกนะครับให้ลูกค้านะครับ นะครับ เป็น รถตู้เจ็ดที่นั่งนะครับ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับผม ตัวนี้นะครับ ใครที่มองหานะครับอยากทดลองขับนะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่สะดวกมาที่เต็นท์นะครับผมเราก็มีบริการทดลองขับนะครับนำชมนะครับ ส่งมอบรถนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับหรือต่างจังหวัดนะครับก็สนใจนะครับก็พูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับ รับประกันนะครับรถเดิมนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ นะครับสีเดิมนะครับสวยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เป็นตัว อ่า Elite นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ รถมือเดียวนะครับผม ป้ายแดงนะครับ ไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนกับหกพันโลนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ รถตู้เจ็ดที่นั่งฮุนไดนะครับผม ก็ขอบคุณครับ